สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล้านวลีร่าย คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชนอย่างใกล้ชิด อีกทั้งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ห้ามไม่ให้ผู้ใดละเมิดลิขสิทธิ์ ทำซ้ำ ดัดแปลง ลอกเลียนแบบ หรือนำส่วนใดส่วนหนึ่งไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมาย
นิยายเสียงเรื่องเชื่อมรักมนต์พรมแดงโดย Kalp sesi บทที่ 17 สอบสวนไม้เท้าสุดน่ารัก ตุ๊กตาที่แฟนคลับหอบมาให้ได้รับการยืนยันโดยพราวแล้วว่ามันนุ่มมากจริงๆ หลังจากนั้นของขวัญชิ้นใหญ่ก็มีสตาฟของเรือนหงส์มาช่วยขนเอาไปเก็บ ผู้ช่วยทั้งสองคนไปควบคุมดูแลเป็นอย่างดี โดยที่พราวไม่ต้องเอ่ยปาก นั่นยังพอทำให้พราวเบาใจไปได้บ้าง ที่ช่วงเวลาเกือบสุดท้ายของงานในค่ำคืนนี้ ทั้งสองคนนั้นก็เลิกก่อความวุ่นวายไปได้บ้าง ตอนนี้เห็นทีจะมีแค่พราวคนเดียวเท่านั้น ที่เอาแต่ทำตัววุ่นวาย แต่เป็นการวุ่นวายใจที่คนโดนแกล้ง ก็ไม่ถึงกับอยากจะปฏิเสธมันอย่างเด็ดขาด นั่นเป็นเพราะจนถึงตอนนี้ ลีก็ยังยืนเป็นไม้เท้าสุดน่ารักให้กับพราวอยู่ดี แม่แฮของขวัญจากแฟนคลับบ้านนี้น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย สาแอบเห็นแวบๆเมื่อครู่นี้ และตอนนี้ก็ถึงเวลาเล่นเกมกันแล้วนะคะ ถ้าคุณพราวชนะเกมของเรือนหงส์ตามเงื่อนไข แฟนคลับจะได้รับของที่ระลึกจากงานไปด้วยนะคะ มาลุ้นกันเถอะค่ะว่าแฟนคลับบ้านนี้จะได้ของขวัญติดมือกลับไปด้วยไหม ยินดีอย่างยิ่งค่ะ พราวตอบรับที่จะเล่นเกมอย่างมั่นใจ ถึงไม่รู้ว่าจะได้ของขวัญให้แฟนคลับนำติดมือกลับไปด้วยไหมก็ตาม แต่เชื่อว่าต่อให้ไม่ได้ แฟนคลับก็คงไม่โกรธกันหรอก ถ้าอย่างนั้นลองเล่นดูสักตั้งจะเป็นไรไป แต่ว่าเกมของเราควรมีผู้ช่วยสักหนึ่งคนนะคะ คุณพราวจะเลือกเล่นเกมร่วมกับใครดีคะ สาซึ่งเป็นพิธีกรดำเนินการเล่นเกมที่โซนแฟนคลับของพราว เธอมองหาผู้ช่วยของพราวแล้วคิดว่าอาจจะต้องรออีกสักพักค่อยเริ่มเกม แต่พราวไม่รีรอเวลาขนาดนั้น และในใจเธอเองก็ไม่ได้อยากเลือกใครอื่น นอกจากลีที่อยู่ใกล้ๆกันไงล่ะ พราวมีคนเล่นเกมด้วยแล้วค่ะ นั่นก็คือคุณพิธีกรลีเองค่ะ ฮะ พราวควงแขนลีแล้วบอกกับสาแบบไม่ถามลีสักคำ คนที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนได้แต่มองทางพราวหน้าเหวอ คนที่มัดมือชกอีกฝ่ายรู้ดีว่าตัวเองผิดเต็มประตู นั่นทำให้เธอรีบหันไปกระซิบอ้อนลีทันที เอาตามนี้นะคะ นะ นะคำเดียวสั้นๆ ความหมายไม่มากมายแท้ๆ แต่พอมันออกมาจากปากของพราวที่ทำหน้าอ้อนกันตาใส ใครมันจะไปกล่าวโทษเธอได้ลงคอ ถึงแม้ว่าเรื่องที่พราวเอาแต่ใจอยู่นี้ จะไม่สมควรทำก็ตาม ทว่าลึกๆแล้ว ลีก็ไม่ได้ถือสาอะไร ได้ช่วยคนสวยของใจเล่นเกมด้วยกันแบบนี้ มองอีกมุมมันก็เป็นความทรงจำดีๆ ที่ลีไม่คาดฝันด้วยซ้ำว่าจะได้รับมัน เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันเกินกว่าที่เธอจะคาดคิดมาไกลมากทีเดียว อาจไม่ชัดเจน แต่ก็มาไกลมากแล้วสำหรับลี มาเล่นเกมด้วยกันเถอะค่ะ ขอบคุณค่ะ ทั้งสองคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ และเกมแรกของเราก็คือเกมเดาใจค่ะ โดยเราจะมีเมนูอาหารเป็นตัวเลือกอยู่ 5 เมนู ถ้าคุณลีทายถูกว่าคุณพราวเลือกเมนูอะไร แฟนคลับจะได้รับผ้าห่มนุ่มๆ และการ์ดรูปคุณพราวในงานวันนี้กลับบ้านไปค่ะ ของรางวัลดีซะด้วย พราวยิ้มรับอย่างตื่นเต้นขึ้นมานิดๆ เมื่อได้เห็นสายตาคาดหวังของแฟนคลับที่มองเธอแล้ว พราวชักเริ่มรู้สึกรู้สาขึ้นมา จากที่คิดว่าต่อให้เล่นเกมไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร มาตอนนี้เธอกลับรู้สึกกดดันและเป็นกังวลนิดๆ ถ้าวันนี้ไม่ได้ของขวัญจากเรือนหงให้แฟนคลับได้เอาติดมือกลับบ้าน พราวคงนอนไม่หลับแน่ คุณพราวเลือกเมนูก่อนนะคะ หลังจากนั้นคุณลีต้องทายให้ถูกค่ะ ลีถูกสตาฟจับให้หันหลังขณะที่พราวกำลังเลือกภาพเมนูอาหาร เมื่อเลือกเสร็จพราวส่งภาพนั้นให้สา เธอจัดการโชว์ภาพเมนูนั้นแล้วรอฟังเสียงแฟนคลับเป็นอย่างดี ถ้ามีใครขี้โกงแอบส่งเสียงกระซิบบอกลี จะถือว่าผิดกติกา ของขวัญจะถูกริบโดยอัตโนมัติ ทว่าแฟนคลับของพราวก็ไม่มีใครหลุดปากออกมาเลยสักคน ทุกคนเคารพในกติกาของเกมเป็นอย่างดี ทุกคนไม่คาดหวังนักหรอกว่าลีจะรู้ใจพราวได้แม่นขนาดนั้น คุณพราวเลือกเสร็จแล้ว ทีนี้ตาคุณลีเลือกค่ะ ลีหันกลับมาเผชิญหน้ากับภาพเมนูอาหารที่มีอยู่ 5 อย่าง เค้ก มัฟฟิน พุดดิ้ง เครป และคุกกี้ ลีที่ได้เห็นแบบนี้ก็นิ่งไปอยู่พักใหญ่ ทำเอาทุกคนลุ้นไปตามๆกัน บางคนถอดใจแล้วเพราะเห็นแววสับสนจากดวงตาของลีชัดเจน ส่วนพราวนั้นก็ได้แต่เดินเข้าไปจับมือลีเบาๆอย่างให้กำลังใจ รอยยิ้มของเธอบ่งบอกอย่างชัดเจนเหมือนมีคำพูดหลุดออกมาให้ได้ยินว่า ไม่เป็นไร ถึงเลือกผิดก็ไม่เป็นไร ลีขอเลือกภาพนี้ค่ะ มัฟฟิน นี่คุณลีมีตาหลังหรือเปล่าคะเนี่ย คุณลีเลือกมัฟฟินตรงกันกับที่คุณพราวเลือกนะคะ ถือว่าชนะเกมแรก แฟนคลับทุกคนของคุณพราวจะได้การ์ดและผ้าห่มเป็นของที่ระลึกติดมือกลับบ้านด้วยค่ะ เย้ เสียงเฮลั่นจากแฟนคลับดังขึ้นแทบจะในทันทีทันใดที่สาพูดจบ ทว่ามันยังดังช้ากว่าเสียงหัวเราะจากลำคอของพราว ที่ไม่อยากเชื่อว่าคนสับสนลังเลอย่างลี เธอเงียบคิดไปตั้งนานขนาดนั้น แต่กลับเลือกเมนูตรงกับพราวเข้าจริงๆ มันเป็นไปได้ยังไงกัน นี่เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ แต่ก็น่ายินดีในคราวเดียวกัน ถึงอย่างนั้นพราวก็อดที่จะระแวงไม่ได้อยู่ดี คุณลีรู้ได้ยังไงคะว่าพราวเลือกอะไร คุณลีใช้วิธีไหนเดาหรอคะ ถึงได้แม่นขนาดนี้ มันก็ไม่ถือว่าเดาสักเท่าไรหรอกค่ะ แต่เอาเป็นว่าเลือกถูกก็ดีแล้วค่ะ ไม่เอาสิคะพราวอยากรู้นี่นา บอกพราวสักหน่อยไม่ได้หรอคะ ยินดีกับคุณพราวด้วยนะคะ ที่เล่นเกมแรกของเราผ่านไปได้ด้วยดี ตอนนี้แฟนคลับของคุณพราวก็ได้ของที่ระลึกกลับไปด้วยแล้ว ต่อไปเกมที่2นี้เป็นในส่วนของคุณพราวเองค่ะ นั่นก็คือเกมหาเลขค่ะ เลขนี้ถ้าได้มาแล้วเอาไปซื้อลอตเตอรี่จะถูกไหมคะ ฉันจะได้เล่นแถมให้แฟนคลับไปด้วยเป็นของขวัญอีกอย่างค่ะ <laughs> คุณพราวเนี่ยเข้าถึงแฟนคลับดีจริงๆนะคะ เข้าอกเข้าใจวิถีชีวิตของแฟนคลับเป็นอย่างดีเลยนะคะเนี่ย อันที่จริงวิถีชีวิตของพวกเราก็คล้ายกันค่ะ พราวคุยหยอกเล่นกับสาและแฟนคลับเป็นอย่างดี นั่นทำให้ลีลอบถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ที่ไม่ต้องบอกว่าเพราะอะไรถึงทายถูก มันไม่ใช่การเดาแต่เป็นเพราะรู้อยู่แล้วว่าพราวจะเลือกอะไร แต่จะให้อธิบายว่าทำไมถึงรู้ แค่คิดลีก็รู้สึกประหม่าจนใจสั่นแล้ว เพราะฉะนั้นการที่สาเริ่มนำพาพราวเข้าสู่เกมที่2โดยเร็ว นับว่าเป็นการช่วยเหลือลีที่ดีอย่างยิ่งยวด เกมที่2นี้คุณพราวจะต้องเอาผงแป้งออกไปให้หมดโดยห้ามใช้มือค่ะ ตัวเลขที่อยู่ใต้ผงแป้งกองนี้ เป็นลำดับเรือและรถตู้ที่จะส่งตัวคุณพราวกลับออกจากเรือนหงส์ในคืนนี้ค่ะ อย่างนี้นี่เอง ต้องลองดูสักตั้งค่ะ พราวบอกแล้วก็ได้แต่ยืนงงว่าจะทำยังไงกับผงแป้งพวกนี้ดี เล่นตั้งกติกาเอาไว้ว่าห้ามใช้มือแบบนี้ แสดงว่ามีแต่ต้องเป่าแป้งพวกนี้ออกให้หมดเท่านั้น ถึงจะเจอหมายเลขที่อยู่ด้านล่าง ทว่าถ้าพราวเป่าแป้งมันก็ต้องเข้าหน้าเธอเต็มๆแน่อยู่แล้ว ทำไมเรือนหงส์จะต้องคิดเกมเหมือนอยากได้ภาพหลุด หรือมุมเหวอของเหล่านักแสดงขนาดนี้นะ งานนี้พราวจะรอดไปได้ยังไงกัน เรื่องแค่นี้เองไม่ต้องถึงมือคุณพราวหรอกค่ะ เดี๋ยวลีเอาเลขให้เองค่ะ แบบนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ พราวหันไปกดดันสาด้วยรอยยิ้มหวานมากกว่าจะเป็นการท้วงถาม สาที่เห็นว่ากติกาไม่ได้ระบุชัดว่าต้องเป็นพราวเท่านั้น เลยปล่อยให้ลีที่เป็นผู้ช่วยเล่นเกมกับพราว ได้ทำหน้าที่เคลียร์เกมที่2นี้ต่อไป ลีจัดการใช้พัดรูปพราวที่ได้มาจากแฟนคลับ ส่งแป้งพวกนั้นลอยออกจากตัวเลขที่ถูกกลบอยู่ด้านล่าง แน่นอนว่าแป้งฟุ้งไปทั่ว ทว่าลีก็ไม่ได้ยี่หระแต่อย่างใด ถึงเธอจะตัวเปื้อนเล็กน้อย และต้องกลั้นหายใจนิดหน่อย กระนั้นขอเพียงรู้หมายเลขให้พราวได้ก็พอแล้ว มองเห็นแล้ว เป็นเลข 28 ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รู้ลำดับเรือกับรถตู้ของคุณพราวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กิจกรรมกับทางบ้านนี้ถือว่าสิ้นสุดลงแล้วด้วยดี ขอบคุณมากนะคะที่ร่วมสนุกด้วยกัน ขอบคุณและยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ถัดจากนี้สายังต้องแวะไปเล่นด้วยอีก 3-4 บ้าน กล่องหมายเลขใส่ผงแป้งยังมีอยู่ที่สาอีก 2-3 กล่อง คงใกล้เวลาจะได้ลงเรือวนรอบเรือนหงส์เพื่อเก็บภาพบรรยากาศหยดสุดท้าย จากนั้นพราวก็จะได้ขึ้นรถตู้กลับไปยังลานจอดรถ เพื่อเดินทางกลับออกจากงานด้วยรถของทีมตัวเอง ถึงตอนนั้นลีก็ต้องแยกจากพราวแล้วจริงๆ แค่คิดก็รู้สึกเหงาใจแปลกๆขึ้นมาแล้วสิ ขอบคุณทุกคนที่มาหากันในวันนี้นะคะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะ รักษาตัวด้วย พักผ่อนเยอะๆนะคะ ขอบคุณที่เหนื่อยสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้พวกเราได้อิ่มใจกันนะคะ ติดตามนะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปกันก่อนนะ ค่อยแยกย้าย พราวนั่งอยู่ข้างหน้าบรรดาแฟนคลับที่ห้อมล้อมกันอยู่ด้านหลังเนืองแน่น ช่วงนั่งเรือรอบเรือนหงส์แฟนคลับจะยังถ่ายรูปพราวได้อยู่ แต่พราวมีโอกาสจะถ่ายรูปกับแฟนคลับของตัวเองได้ถึงแค่ตอนนี้เท่านั้น หลังจากนี้พอแยกย้ายกันแล้ว ก็คงต้องรอเจอกันแบบใกล้ชิดอย่างนี้อีกครั้ง ตอนออกงานต่อไป ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย พราวเอามือทาบปากส่งจุ๊บและโบกมือลาแฟนคลับก่อนเธอจะไปนั่งพักยังจุด standby เพื่อรอลงเรือ แฟนคลับของพราวเองก็เริ่มย้ายไปจองพื้นที่ใกล้รั้วกั้น นั่นก็เพื่อจะรอถ่ายภาพพราวนั่งเรือรอบเรือนหงส์ แฟนคลับอาจอยากตามเก็บภาพไปจนกระทั่งช่วงที่พราวลงจากเรือ แล้วเดินข้ามพรมแดงไปขึ้นรถตู้ด้วยเลยก็เป็นได้ ตอนแรกลากคุณลีมาด้วยกันเพราะอยากได้ไม้เท้าสุดน่ารัก ตอนนี้พราวได้มีคุณลีเป็นไม้เท้าจริงๆเข้าซะแล้ว จับไม้เท้าดีๆนะคะ ระวังล้ม ดูเหมือนว่าอดทนมาจนถึงตอนนี้ รองเท้าส้นสูงก็เริ่มไม่ละเว้นพราวแล้ว เธอต้องเกาะแขนลีแน่นเพื่อจะเดินไปนั่งพักในมุมหนึ่งของจุด standby ใครหลายคนที่ผ่านช่วงเวลาออกงานมายาวนานเหมือนพราวเอง ก็มีสภาพคล้ายๆกัน ทำไมไม้เท้าขมวดคิ้วมุ่นเลยคะ คนเจ็บเท้าคือพราวต่างหาก เอ๊ะ หรือว่าไม้เท้าอยากได้จุ๊บจากพราวเหมือนที่แฟนคลับได้กันคะ พราวแหย่ลีเล่นหวังให้คนที่ห่วงกันจนคิ้วขมวดเป็นปมมีสีหน้าดีขึ้นบ้าง แต่ลีกลับช้อนตาขึ้นมองพราวพลางถอนหายใจใส่กันซะงั้น เจ็บเท้าขนาดนี้ยังมีแรงพูดเล่นอีก ดูสิเท้าแดงหมดแล้ว มันอาจจะพองก็ได้นะคะ อดทนอีกนิดกลับไปใส่ยาแป๊บเดียวก็ดีขึ้นค่ะ แต่ระหว่างนี้พราวคงขาดไม้เท้าไม่ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พราวตั้งใจไว้ว่าจะลากไม้เท้าอย่างลี เดินไปด้วยกันจนสุดพรมแดงถึงหน้ารถตู้เลย ลีเองพอเห็นสภาพเท้าของพราวเป็นแบบนี้แล้ว ก็ไม่อยากอยู่ห่างพราวเหมือนกัน เธออยากไปส่งพราวด้วยตัวเองจนสุดทางเดินร่วมกันเลย ไม้เท้าอยู่นี่ไม่ไปไหนหรอกค่ะ ต่อให้จะหายไปไหน พราวก็ไม่ยอมปล่อยไม้เท้าไปหรอกค่ะ มีจุ๊บเป็นของรางวัลให้ไม้เท้าแสนดีด้วยนะคะ ไม่เอาหรอกค่ะ คืนได้จุ๊บมาจริงๆ ลีกลัวว่าตัวเองอาจจะติดคนสวยคนนี้ได้ง่ายๆเข้าซะแล้ว สนใจจุ๊บของพราวหน่อยสิคะ พราวจะได้ต่อรองกับคุณลีได้บ้าง เมื่อกี้นี้คุณลีก็ยังไม่ยอมบอกพราวเลยนะคะ ว่าทำไมถึงเดาภาพเมนูอาหารที่พราวเลือกถูก โดนวกกลับมาถามเรื่องนี้อีกจนได้ พราวไม่ปล่อยให้ความสงสัยในใจของตัวเองเล็ดรอดไปได้เลยสักอย่างเดียว มาตอนนี้คงเลี่ยงไม่ตอบไม่ได้แล้ว คุณพราวเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าชอบกินมัฟฟินนี่คะ สัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับความชอบส่วนตัว นอกจากตอนเข้าวงการใหม่ๆ พราวก็ไม่เคยให้สัมภาษณ์เรื่องไลฟ์สไตล์แบบนี้อีกเลย พอดังแล้วพราวก็ให้สัมภาษณ์ข้อมูลส่วนตัวน้อยลง เปิดเผยไลฟ์สไตล์และความชอบในปัจจุบันของตัวเองน้อยลง นั่นเป็นเพราะมีครั้งหนึ่ง พราวเผลอหลุดปากว่าช่วงนั้นชอบกินเกี๊ยวเป็นอาหารว่าง ระยะนั้นเกี๊ยวมากมายของแต่ละเจ้าดังก็ทำยอดขายได้ถล่มทลาย บรรดาแฟนคลับต่างซื้อเกี๊ยวมากินตาม และเกินกว่าครึ่งก็ซื้อส่งมาให้เธอซะเต็มออฟฟิศเลยทีเดียว ขนาดคนที่อยู่สังกัดเดียวกันเห็นแล้วยังอึ้ง พราวก็อึ้งเหมือนกัน นี่คุณลีเป็นแฟนตัวยงของพราวเลยนะคะเนี่ย ที่บอกว่ามีแผ่นซีดีหนังของพราว ติดตามพราวมาตั้งนานแล้วคงจะจริง นี่ยิ่งตอกย้ำว่าลีไม่ได้โกหก ทำเอาพราวชักอยากได้แฟนคลับตัวยงคนนี้ มาควงแขนเป็นแฟนกันจริงๆดูสักตั้งซะแล้วสิ ทำไมคุณลีไม่บอกพราวตั้งแต่แรกคะ หรือว่า เขินเหรอคะ อย่าว่าแต่คนได้ยินเลย คนที่พยายามทำเป็นกล้าถามออกไปตรงๆสักขนาดนั้น จริงๆในใจก็ข่มความเขินและความตื่นเต้นเอาไว้ไม่น้อยเลย พราวลุ้นจนตัวโก่งกับท่าทีตอบสนองของลี เปล่าค่ะ ปฏิเสธด้วยเสียงแต่ตอบรับตามจริงด้วยใบหน้าแดงเรื่อขนาดนี้ พราวจะเชื่ออะไรดีนะ เพื่อความมั่นใจก็ขอสอบสวนไม้เท้าแสนน่ารักคนนี้ต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกัน ถ้าโกหกพราวระวังจะโดนทำโทษนะคะ ไม้เท้าดื้อต้องโดนอะไรนะ ลีไม่รู้หรอกว่าต่อไปจะโดนอะไร รู้แค่ว่าตอนนี้สายตากลุ้มกิ่มที่พราวมองกันอยู่ มันทิ่มแทงซะจนก้อนเนื้อในอกข้างซ้ายของลีทำงานแบบเป็นปกติไม่ไหวแล้วจริงๆ นิยายเรื่องเชื่อมรักมนต์พรมแดงโดย Kalp sesi สามารถอ่านได้บนเว็บไซต์ Readawrite และ Dek- D สำหรับรูปแบบอีบุ๊กจัดจำหน่ายอยู่บนเว็บ market.com ใน Dek- D ก็มีอีบุ๊กแล้วเรียบร้อยนะคะ คลิปวิดีโอนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไป ตอนนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ